ร่างกรอบคิ้วเพื่อเวลาเขียนทั้งสองข้างจะได้เท่ากัน
ปลายจมูกค่ะ
ควรเริ่มเขียนคิ้วจากด้านล่าง และค่อยๆไล่ไปที่ปลายคิ้ว
ควรใช้อายแชโดว์แบบฝุ่น เพราะดินสอจะยิ่งทำให้คิ้วดูแข็ง
เอาละค่ะ ถึงจะคิ้วดงสาหร่าย แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความสวยนะคะ แค่ 1. กันคิ้วให้ได้รูป 2. ปัดขนคิ้วให้เป็นระเบียบ ด้วยแปรง Comb and Brow Brush 3. วัดตำแหน่งให้หัวคิ้วขนานกับปีกจมูก จุดสูงสุดของคิ้วเลยขอบตาดำ และหางคิ้วจรดกับปีกจมูก 4. ปรับทรงคิ้วด้วย Professional Brow Designer with Roll Applicator โดยเลือกสีให้เข้ากับสีผม 5. เติมมิติให้คิ้วด้วย Perfect Eyebrow Kit โดยลงน้ำหนักให้หัวคิ้วเป็นสีอ่อน แล้วไล่เฉดเข้มที่หางคิ้ว 6. ปัดมัสคาร่าคิ้วให้เฉียงออก 45 องศา โดยใช้ Natural Eyebrow and Mascara ที่ให้ขนคิ้วเรียงเส้นสวยเป็นธรรมชาติ
สำหรับสาวคิ้วปลายไม้จิ้มฟันอย่างฉันก็คิ้วสวยได้ แค่ 1. ปัดขนคิ้วให้เป็นระเบียบด้วยแปรง Angle Brow Brush โดยเลือกสีที่ปัดคิ้วให้เข้ากับสีผม 2. วัดตำแหน่งให้หัวคิ้วขนานกับปีกจมูก จุดสูงสุดของคิ้วเลยขอบตาดำ และหางคิ้วจรดกับปีกจมูก 3. ร่างกรอบคิ้วด้วย Luxurious Eyebrow Liner โดยใช้ปลายดินสอร่างเส้นจากหัวคิ้วด้านล่างแล้วตามด้วยด้านบน 4. ระบายคิ้วด้วย Natural Eyebrow and Mascara โดยใช้มุมป้านของดินสอค่อยๆ ระบายจนเต็มกรอบ 5. เติมมิติให้คิ้วด้วย Perfect Eyebrow Kit โดยลงน้ำหนักให้หัวคิ้วเป็นสีอ่อน แล้วไล่เฉดเข้มที่หางคิ้ว 6. ปัดมาสคาร่าคิ้วให้เฉียงออก 45 องศา โดยใช้ Natural Eyebrow and Mascara ที่ให้ขนคิ้วเรียงเส้นสวยเป็นธรรมชาติ
สาวคิ้วพระจันทร์เดือนมืด ถึงแม่จะให้คิ้วมาน้อย ก็ไม่ต้องน้อยใจแม่นะคะ 1. ปัดขนคิ้วให้เป็นระเบียบ ด้วยแปรงกลมจาก Professional Brow Designer with Roll Applicator โดยเลือกสีที่ปัดคิ้วให้เข้ากับสีผม 2. วัดตำแหน่งให้หัวคิ้วขนานกับปีกจมูก จุดสูงสุดของคิ้วเลยขอบตาดำ และหางคิ้วจรดกับปีกจมูก 3. ร่างกรอบคิ้วด้วย Professional Brow Designer with Roll Applicator โดยใช้ปลายดินสอร่างเส้น จากหัวคิ้วด้านล่าง แล้วตามด้วยด้านบน 4. ระบายคิ้วด้วย Natural Eyebrow and Mascara โดยใช้มุมป้านของดินสอ ค่อยๆ ระบายจนเต็มกรอบ 5. เติมมิติให้คิ้วด้วย Perfect Eyebrow Kit โดยลงน้ำหนักให้หัวคิ้วเป็นสีอ่อนๆ แล้วไล่เฉดเข้มที่หางคิ้ว 6. หากเป็นคนเหงื่อออกหรือหน้ามัน ให้เขียนทับด้วย Professional Brow Designer Waterproof Gel Kit เพื่อเคลือบคิ้วไม่ให้หายระหว่างวัน 7. ปัดมาสคาร่าคิ้วให้เฉียงออก 45 องศา โดยใช้ Natural Eyebrow and Mascara ที่ให้ขนคิ้วเรียงเส้นสวยเป็นธรรมชาติ